สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เช้าแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณนะครับ เกือบจะเก้าโมงเช้าเดินทางมาจากอุบลครับพี่น้องออกมาประมาณตอนเที่ยงคืนกว่าๆมาหอดเกือบเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้อง เดินทางไกลครับปาดหัวกับบ่ได้ค่ำหำกับบ้านได้ล่างพี่น้องนะครับ พี่น้องติดอันนี้จะหน่อยหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นหวัดตันดังจะหน่อยครับพี่น้องเพิ่งตันดังเมื่อวานก่อนรู้สึกว่าตันดังก็เลยล้างจมูกนิดหน่อยล้างจมูกนิดหน่อยพี่น้องเมื่อวานเราก็สินอนได้นี่เพราะว่ามื้อแรกมีงานอยู่คอนเสิร์ตอยู่นวนครอีกบุ้ยนวนครนะครับนวนครเอ็กโปนอนคนเดียว อันนี้อยู่บ้านเลยนี่อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่อันบ้านกรุงเทพพี่น้อง บ้านที่กรุงเทพนะครับ บ้านที่รังสิตห้างฟิวเจอร์บ่ไกลพี่น้องอยู่เดินทางสะสะดวกดีอยู่ บรรยากาศหมู่บ้านก็ร่มรื่นดีครับพี่น้องบรรยากาศแม่หมู่บ้านก็ร่มรื่นดีอยู่คนก็ขี่ไปขี่มาดีอยู่พี่น้อง อืมนอนกับน้องลาบูใหญ่นะครับลาบูใหญ่แล้วก็หมอนอันสุดน่ารัก ปิดไฟนอนเหรอพี่น้อง ตันดังหน่อยเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินทางตลอดนะครับ พี่น้องจังหวัดหนึ่งกับเอ่อจังหวัดหนึ่งกับอากาศหนาวจังหวัดหนึ่งอากาศร้อนมันก็สิต้องเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยว่าให้น้องๆเตโตเกียวศิลปิน ศิลปินโตเกียวนี่ ป่วยได้ลาได้เดะแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ห้ามป่วยห้ามลาห้ามเป็นอะไรทั้งสิ้นเพราะเป็นตัวหลัก อืมเจ้าของค่ายเจ้าของวงนี่เป็นหยังบ่ได้เดะพี่น้อง จั่งว่าอั่นพนักงานลูกน้องนักร้องในค่ายนี่ป่วยกันมาจกมาแจ้งนี่เพิ่นพากันลาเดะแต่ว่าข้อยเป็นหยังบ่ได้ข้อยลาบ่ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วข้อยต้องฟ้าวนอน ขออนุญาตนอนก่อนนะครับ หาเงินหาคำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเด้าเลี้ยงดากพี่น้องว่ากันไปนะครับ พี่น้อง เอาจั่งว่าล่ะเด้อพี่น้องเด้อนอนซะก่อนนอนกับแฟนก่อนนี่น้องลาบู อืมน้องลาบูบู มื้อนี้ก็เสร็จแล้วก็สิโตนกลับคืนไปขอนแก่นมื้ออื่นพี่น้อง ขอนแก่นรออยู่มื้ออื่นก็สิไปขอนแก่นแล้วก็สิเข้าร้านคาเฟนำคาเฟก็ลูกค้าหลายช่วงนี้ครับพี่น้องก็ขอบคุณการต้อนรับลูกค้าก็ไปกินคาเฟดีดีพี่น้องนะครับ ผมเอาไว้เจอกันนะพี่น้องเด้อ